สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็จะนำหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจากผู้ชุด4ตัว3ตัวบน2ตัวและ2ตารางให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะวิธีการคิดสูตรหวยลาวพัฒนาหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อสรุปเลขเด่นจับคู่4ตัว3ตัว2ตัวบนและ2ตัวล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 8 3 3 8 9 0 8 3 3 8 9 0 เลขท้าย4ตัวครับ 3890 ครับ 3890 เลขท้าย3โดน 890 890 2 90 90 เลขท้าย2 3838 นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับ 21 กุมภาพันธ์ครับ มาดูสูตรคำนวณหาเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับผมได้นำเลขท้าย4ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก 3890 มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละครับมาดูที่หลักพันกันนะครับหลักพันจะมีด้วยกันทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำเลขหลักพันงวดล่าสุดคือเลข3มาเป็นแนวทางการคำนวณครับสูตรที่1ครับ2เป็นตัวตั้งนะครับ2ได้จากการดูตำแหน่งที่หลักพันครับให้นับลดจากหลักพันงวดล่าสุดคือ3ครับให้นับลดจาก3มา1แต้มคือ2ตัวนี้ครับได้2ตั้ง2บวกจากเลข2เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ต่อไปหลักพันสูตรที่3ครับได้3สูตรที่2ครับได้3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้ครับ3ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนนะครับหลักแสนคือ8บวกหลักพันคือ3ครับ8บวก3เท่ากับ11ครับนำผลลัพธ์คือ1ตัวหลังครับบวกหลักพันคือ3ครับ1บวก3เท่ากับ4ครับเมื่อได้กับเท่ากับ4ให้นับลดจาก4มา1แต้มคือ3ตัวนี้ครับได้3ตั้ง3บวกจากได้3เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ต่อไปหลักพันสูตรที่3ครับได้เลข4เป็นตัวตั้งนะครับ4ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือ8ครับบวกหลักพันคือ3ครับ8บวก3เท่ากับ11ครับแล้วนำผลลัพธ์คือ1ตัวหลังบวกหลักพันคือ3ครับ1บวก3เท่ากับ4ตัวนี้ครับ ได้4ตั้ง4บวกจากเลข4เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ต่อเป็นหลักพันสูตรที่4ได้เลข5เป็นตัวตั้งครับ5ตัวนี้ได้จากการนำหลัก10บนคือ9ครับบวกหลักพันคือ3ครับ9บวก3เท่ากับ12นำผลลัพธ์คือ2ตารางบวกหลักพันคือ3ครับ2บวก3ได้เท่ากับ5ครับเมื่อเลขกับ5นำ5มาตั้งตั้ง5บวกจากเลข5เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3เมื่อครบ4สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ให้นับแต้มชนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไหมครับก็มี5 6 7 8 9 0นะครับ5 6 7 8 9 0ได้6ตัวครับใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลข5ดึงเลข7ดึงเลข9ดึงเลข0ครับ5 7 9 0ดึง4ตัวครับเป็นเลขเด่นหลักพันครับมาดูสูตรคำนวณหลัก10หลักร้อยต่อครับต้องมา4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือเลข8มาเป็นแนวทางการคำนวณครับสูตรที่1 7เป็นตัวตั้งได้7ได้จากการดูหลักร้อยครับนำหลักร้อยคือ8นะครับหลักร้อยก็คือ8ให้นับลดจาก8มา1แต้มคือ7ตัวนี้ครับได้7ตั้ง7บวกจากเลข7เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ตามเป็นหลักร้อยสูตรที่3สูตรที่2ครับได้3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้ครับ3ตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำหลักแสนคือ8ครับบวกหลักร้อยคือ8ครับ8บวก8เท่ากับ16นำผลลัพธ์คือ6ตัวหลังบวกหลักร้อยคือ8ครับ6 8เท่ากับ14ครับไม่ได้14เอา4ตัวหลังมาตั้งตั้ง4แล้วให้นับลดจาก4มา1แต้มคือ3ตัวนี้ครับคือ3ตั้ง3บวกจากเลข3เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ต่อไปหลักร้อยสูตรที่3ครับได้เลข8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับ8ตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำนะครับให้นำหลักนะครับ8ตัวนี้ให้นำหลัก พันคือ3ครับบวกหลักร้อยคือ8ครับ3 8เท่ากับ11ครับเมื่อได้11เอา1ตัวหลังบวกหลักร้อยคือ8ครับ1บวก8เท่ากับ9ครับเมื่อได้เท่ากับ9นำ9มาตั้งแล้วให้นับลดจาก9มา1แต้มคือ8ครับได้8ตั้ง8บวกจากเลข8เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ8 9 0 1 3 4 5 6ครับต่อเป็นหลักร้อยสูตรที่4ครับได้เลข4เป็นตัวตั้งนะครับ4ตัวนี้ครับได้จากการนำครับ ได้จากการนำให้นำหลัก10คือ9บวกหลักร้อยคือ8ครับ9 8เท่ากับ17เมื่อได้17เอา7ตัวหลังบวกหลักร้อยคือ8ครับ7บวก8เท่ากับ15ครับเมื่อได้15เอา5มาตั้งตั้ง5แล้วให้นับลดจาก5มา1แต้มคือ4ครับได้4ตั้ง4บวกจากเลข4เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2เมื่อครบ4สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ให้นับแต้มชนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นมาเลยครับก็มี1 4 5 8 9 0ครับ1 4 5 8 9 0 6ตัวครับใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวไหนครับผมดึงเลข4ดึงเลข5ดึงเลข9ดึงเลข0ครับ4 5 9 0ดึงมา4ตัวครับจาก6ตัวดึง4ตัว4 5 9 0เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับมาดูสูตรคำนวณหลัก10ต่อครับทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำหลัก10งวดล่าสุดคือเลข9มาเป็นแนวทางการคำนวณครับหลัก10สูตรที่ 1ครับหลัก10สูตรที่ 1 8 เป็นตัวตั้ง8จะได้จากการนำหลัก10งวดล่าสุดคือ 9 ให้นับลดจาก 9 มา 1 แต้มคือ 8 ตัวนี้ครับได้ 8 ตั้ง 8 บวกจากเลข 8 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ต่อไปหลัก10สูตรที่ 2 ได้เลข 6 เป็นตัวตั้งครับ 6 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนคือ 8 บวกหลัก 10 คือ 9 ครับ 8 ก็เท่ากับ 17 นะครับเมื่อได้ 17 เอา 7 ตัวหลังครับบวกหลัก 10 คือ 9 ครับ7 9เท่ากับ16 ครับได้ 16 เอา 6 เท่ากับ 6 ตัวนี้เป็นตัวตั้งตั้ง 6 บวกจากเลข 6 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 3 ครับได้เลข 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ครับได้จากการนำให้นำหลักพันคือ 3 บวกหลัก 10 คือ 9 ครับ3บวก9เท่ากับ12 เมื่อที่ 12 เอา 2 ตัวหลังบวกหลัก 10 คือ 9 ครับ2บวก9เท่ากับ 11 ครับเมื่อที่ 11 เอา 1 ตัวหลังมาตั้งตั้ง 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 4 ครับได้ 7 เป็นตัวตั้ง 7 ตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำหลักหน่วยคือ 0 ครับบวกหลัก 10 คือ 9 ครับ0บวก9เท่ากับ 9 ครับแล้วนำผลลัพธ์คือ 9 ครับบวกหลัก 10 คือ 9 9บวก9เท่ากับ 18 ครับเมื่อได้ 18 นะครับเอา 8 ตัวหลังมาตั้งให้นับลดจาก 8 มา 1 แต้มคือ 7 ตัวนี้ครับได้ 7 ตั้ง 7 บวกจากเลข 7 เพิ่มไปใน 9 ตัวนะครับ 7 8 9 0 1 3 4 5 2 3 0 7 8 9 0 1 2 3 4 5 นะครับเมื่อครบ 4 สูตรครับให้นับแต้มชนกัน 4 สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้นะครับมี 1 2 3 4 8 9 ครับ 1 3 4 8 9 ได้ 6 ตัวครับใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลข 1 ดึงเลข 2 ดึงเลข 3 ดึงเลข 8 ครับ 1 2 3 8 ดึง 4 ตัวครับเป็นเลขเด่นหลัก 10 ครับ 1 2 3 8 นะครับมาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับต้องว่า 4 สูตรครับแต่ละสูตรจะนำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือเลข 0 มาเป็นแนวทางการคำนวณครับหลักหน่วยสูตรที่ 1 ครับ 9 เป็นตัวตั้งได้จากกันนะครับดูที่หลักหน่วยคือ 0 ครับให้นับลดจาก 0 มา 1 แต้มคือ 9 ครับได้ 9 ตั้ง 9 บวกจากเลข 9 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ 2 ได้เลข 7 เป็นตัวตั้งครับ 7 ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือ 8 บวกหลักหน่วยคือ 0 ครับ8บวก0ได้กับ 8 แล้วให้นับลดจาก 8 มา 1 แต้มคือ 7 ครับได้ 7 ตั้ง 7 บวกจากเลข 7 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ 3 ได้เลข 2 เป็นตัวตั้ง 2 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันนะครับหลักพันคือ 3 บวกหลักหน่วยคือ 0 ครับ3บวก0ได้กับ 3 ครับเมื่อได้เท่ากับ 3 ให้นับลดจาก 3 มา 1 แต้มคือ 2 ตัวนี้ครับได้ 2 ตั้ง 2 บวกจากเลข 2 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 2 3 4 5 7 8 9 0 ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ 4 ครับได้เลข 8 เป็นตัวตั้งครับ 8 ตัวนี้ครับได้จากการนำครับให้นำหลัก 10 คือ 9 บวกกับหลักหน่วยคือ 0 9 9 บวก 0 ได้เท่ากับ 9 ครับเมื่อได้เท่ากับ 9 ให้นับลดจาก 9 มา 1 แต้มคือ 8 เลยนะครับได้ 8 ตั้ง 8 บวกจากเลข 8 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ครับเมื่อครบ 4 สูตรครับให้นับแต้มชนกันทั้ง 4 สูตร จะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้นะครับมี 2 3 4 5 9 0 ครับ 2 3 4 5 9 0 ได้ 6 ตัว ใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลข3ดึงเลข4ดึงเลข5ดึงเลข0ครับ3 4 5 0 เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณเลขเด่นนะครับประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับมาดูการจับคู่จุด2ตัวล่างและจุด2ตัวบนครับ จุด2ตัวล่างก่อนครับผมนำหลักพัน4ตัวครับ5 7 9 0จับคู่หลักร้อย4ตัวครับ4 5 9 0จะได้ชุด2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ5วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้5 4 5 5 5 9 5 0 7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะ7 4 7 5 7 9 7 0 9วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้9 4 9 5 9 9 9 0 0วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ0 4 0 5 0 9 0 0รวมทั้งหมดในชุด2ตัวล่างทั้งหมด16ชุดครับนี่คือชุดตรงๆเลขท้าย2ตัวล่างครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนต่อครับชุด2ตัวบนผมนำหลัก10 4ตัว1 2 3 8จับคู่หลักหน่วย4ตัว3 4 5 0ครับจะได้ชุด2ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ1วันหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้1 3 1 4 1 5 1 0 2วันหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว7 2 3 2 4 2 5 2 0 3วันหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว7 3 3 3 4 3 4 3 5 3 0 8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้8 3 8 4 8 5 8 0รวมทั้งหมดในชุด2ตัวบน16ชุดครับนี่คือชุดตรงๆครับ2ตัวบน16ชุดและชุด2ตัวล่าง16ชุดหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่23 กุมภาพันธ์ครับมาดูชุดสรุปเด่น2ตัวล่างก่อนครับ2ตัวล่างหมด16ชุดจับคู่ไว้ครับชุดเด่นผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อมาตัดหาชุดเด่นที่สุดครับชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดครับมี 95 99 05 09 4 ชุดครับ95 99 05 09 4 ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดมาจาก16ชุดมาลุ้นครับ4ชุดเด่นจะมาตามสุดหรือไม่เลยจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนี้ครับสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่น2ตัวล่างหวยลาวพัฒนานำมาเทียบชน16ชุดจะได้เด่นตรงแก่ท่านมากที่สุดครับและมาดูชุดสรุปเด่น2ตัวบนครับจากเลขสูตรทั้งหมดที่ผมจับไว้16ชุดผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ครับก็จะมี1 3 1 4 8 3 8 4ทั้งหมด4ชุดครับ1 3 1 4 8 3 8 4 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดมาจาก16ชุดครับมาลุ้นครับ4ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดถ้าสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่น2ตัวบนหวยลาวพัฒนานำมาเทียบมาชน16ชุดจะได้ตัวเด่นจงแก่ท่านมากที่สุดครับมาดูชุด3ตัวบนต่อครับชุด3ตัวบนผมก็ได้นำหลักร้อยครับมาดูที่หลักร้อยกันนะครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ4 5 9 0ครับผมดึง2ตัวครับดึงเลข5ครับดึงเลข5และดึงเลข9ครับดึงเลข5และดึงเลข9 2ตัวครับผมจะนำ5เลข9มาจับคู่ชุดเด่น2ตัว4ชุด1 1 1 3 1 4 8 3 8 4ได้ชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ 5 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัว4ชุดนะครับจะได้5 1 3 5 1 4 5 8 3 5 8 4 9 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัว4ชุดได้9 1 3 9 1 4 9 8 3 9 8 4รวมทั้งหมดในชุด3ตัว8ชุดครับนี่คือชุดตรงเลขท้าย3ตัวหวยลาวพัฒนาครับในทั้งหมด8ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองสมาชิกครับเด่นที่สุดผมเน้นไปที่5 1 4ครับเน้นไปที่5 1 4ครับเด่นที่สุดครับรองไปที่9 1 3ครับรอง9 1 3เน้น5 1 4รอง9 1 3นี่คือชุดเน้นรอง3ตัวครับ และ2ตัวล่างครับทั้งหมด4ชุดเด่นครับ95 99 05 09ครับเด่นที่สุดผมเน้นไปที่95ครับเน้นที่95รองไปที่99ครับเน้น95รอง99นี่คือชุด2ตัวล่างครับและชุด2ตัวบน4ชุดครับ13 14 83 84ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่14ครับเน้นไปที่14รองไปที่13ครับรอง13เน้น14รอง13นี่คือชุดเน้นชุดรอง2ตัวล่าง2ชุดครับ95 99 2ตัวบน2ชุด13 14และ3ตัวบน2ชุด514และ913นี่คือชุดเด่นหวยลาวพัฒนาครับ มาดูชุด4ตัวต่อครับชุด4ตัวผมก็ได้นำชุด2ตาราง2ชุด9599จับคู่ชุดเด่น2ตัวบน2ชุด1314จะได้ชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด4ตัวที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับก็จะมี9513 9514 9913 9914รวมทั้งหมดชุด4ตัวจะมีด้วยกัน4ชุดครับมาลุ้นครับ4ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปชุดฟันธงเลขท้าย4ตัว3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาให้สมาชิกดูครับในชุด4ตัวทั้งหมด4ชุดนะครับผมสรุปชุดฟันธงเด่น4ตัวเน้นไปที่9514ครับเน้น9514รอง9913ครับรอง9913ครับชุดสรุปฟันธง3ตัวบนครับเด่นที่สุดเน้น514ครับเน้น514รอง913ครับรอง913ชุดสรุปฟันธง2ตัวบนครับเน้น14รอง13ครับเน้น14รอง13ชุดสรุปฟันธง2ตัวล่างครับ2ตัวล่างเน้น95รอง99ครับเน้น95รอง99นี่คือชุดสรุปฟันธงนะครับ4ตัวเด่นและรอง3ตัวบนเด่นและรอง2ตัวบนเด่นและรอง2ตัวล่างเด่นและรองครับมาดูการสรุปชุด2ตัวบนและ2ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่23กุมภาพันธ์ครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเลขเด่นจับคู่เด่นไว้ครับมี95 99 05 09 13 14 83 84ทั้งหมด8ชุดครับใน8ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2ตัวบนและ2ตัวล่างครับมาได้ทั้ง2ตัวนะครับทั้งบนทั้งล่างครับ8ชุดครับมาลุ้นครับ8ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูชุดเลขวิ่งครับวิ่งเด่นบนเน้นเลข1ครับเด่นล่างเน้นเลข9ครับบน1ล่าง9ครับนี่คือเลขวิ่งครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับ ผมได้นำมาลงให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้ จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรไว้ที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรไว้ดีๆเล็กเด่นลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ